สวัสดีครับ ใครที่ไม่สามารถเข้าแอปทางรัฐได้นะครับ โดยเข้าไปแล้ว มันบอกว่าข้อมูลผู้ใช้ไม่ถูกต้องนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเข้านะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ลงทะเบียนดิจิตอล ไอ ดี นะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาที่เว็บนี้นะครับ หน้าเว็บนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ลงทะเบียนดิจิตอล ไอ ดี นะครับ ให้เราอ่านข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อน เลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วมาติ๊กที่คำว่าข้าพเจ้าได้อ่านและยินยอมให้ผูกพันตามเงื่อนไขภายใต้ข้อตกลงการใช้บริการนี้นะครับ ติ๊กไว้ที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วกดยินยอมนะครับ แล้วก็มาใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของเรานะครับ โดยของผมใส่ไปแล้วไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ช่องรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วเราก็สามารถทำตามขั้นตอนที่มันบอกเลยนะครับ มันจะให้ตั้งรหัสผ่าน แล้วเราก็เอารหัสผ่านที่เราตั้งกับชื่อนะครับ เข้าไปใส่ที่แอปทางรัฐนะครับ พอเราตั้งรหัสผ่านที่เว็บ ดิจิตอล ไอ ดี แล้วนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อย แล้วก็เข้ามาที่แอปทางรัฐนะครับ เข้ามาเรียบร้อย แล้วก็เอารหัสและชื่อที่เราตั้งนะครับ เข้ามากดที่คำว่าเข้าสู่ระบบครับ แล้วเราก็ชื่อผู้ใช้งานที่เราตั้งนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ ตั้งค่าพินโค้ดของท่านกรุณาตั้งนะครับ มันก็จะให้เราตั้งนะครับ เลขหกหลักที่เราจำได้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็จะใช้ใช้สแกนนิ้วหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ใช้เราก็กดข้ามนะครับ ถ้าใช้งานเราก็กดใช้งานนะครับ แล้ว สแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็จะเข้ามาตัวนี้นะครับ เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ที่ขั้นตอนที่สามนะครับ แล้วก็รอทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่สี่ที่ห้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ